ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Benzzo นะครับ
วันนี้มีสครับดีๆมาแนะนำอาริยา Coffee Body Scrub มีโปรโมชั่นล้างสต็อก รีวิวจากผู้ใช้จริง จากราคา 179 บาทลดเหลือ 159 บาท และพิเศษกว่านั้นคือ ซื้อ 1 แถม 1 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจอาริยา Coffee Body Scrub ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะ
โอเคครับวันนี้ก็มาเล่นอีรังเกิลอีกแล้วนะครับโหมดดูโอนะครับ มาลงศูนย์วิจัยอีกแล้ว บอกเลยนะครับว่าลงตรงเนี้ยพูดได้คำเดียวว่ามันส์พยะค่ะ โอเคเรียบร้อยครับไปตีหนึ่งละ บ้านซ้ายมือก็มีตัวนะครับ จะไปไหนไอ้หนุ่ม บนหัวยังมีอยู่นะครับบนตึกศูนย์วิจัยเนี่ยยังมีอยู่ตัวหนึ่ง เหมือนเขาจะดักผมนะครับเขาเดินตามผมตลอดเลย โอเคเรียบร้อย บอทหลายตัวมากเลยอะครับ เยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันดีกว่านะครับ ถ้าใครเปิดไจโรตลอดเหมือนผมนี่แนะนำให้ปิดก่อนนะครับไม่งั้นจะแปลงร่างไม่ได้นะครับผม โอเค แปลงร่างเรียบร้อย ต้องไปเก็บไอ้เหลืองๆนี่นะครับ เพื่อที่จะแลกของ บังคับยากนะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมว่าบังคับยากมาก นี่แน่ ยิงไปนัดหนึ่ง จรวด RPG อะไรมันจะยากเย็นขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย มีรถมา เฮ้ย ผมต้องกลับเป็นคนก่อนนะครับ แบบนี้ไม่ work แน่เลย เดี๋ยวออกจากวงแดงๆนี้ก่อน โอเค เพื่อนเขาเหมือนกำลังแปลงร่างเป็นมดคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปาไฟเช็คดาดฟ้าดูนะครับ เฮ้ย เขาโดดลงมา โอเค เหลือตัวเดียวนะครับ บอทนะครับที่วิ่งไปหาเขาอ่ะ กระสุนเขียวผมก็ไม่ค่อยมีลูกด้วยดิ ตัวนี้ก็บอทนะครับ โอ้ยเจ็บ ผมว่าผมปั๊มยาแล้วผมขึ้นไปเล่นด่านฟ้าดีกว่านะครับ ตัวนี้เขาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ ผมว่าเขาน่าจะเล่นเป็นอยู่ วิ่งมาละ ผมไม่กล้ากระโดดลงไปยิงอะครับ เขาสโมกรถนะครับ เหมือนเขาจะเอารถออก เดี๋ยวผมรอดีกว่า อ้าวติดเฉย โอ้โห ไม่ตายด้วย เขาน่าจะหนีไปได้แล้วนะครับ เฮ้ย เหมือนเขาจะเอานะครับ เขายังจอดรถไว้อยู่ เดี๋ยวผมต้องแลก กระสุนยาสักหน่อยละ แลกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันกดไม่ได้อะ ดำเนินการบ่อยเกินไป เอ้า กดไม่ได้ อ้าว สวยละสิคราวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ ผมว่าผมไปตัดรถเขาแล้วก็ ออกดีกว่านะครับ นั่นไง เขาก็ตัดรถผมเหมือนกัน เขายิงรถบักกี้ผมนะครับ โดนไป3เม็ด ผมยิงนกเขาดีกว่านะครับ แล้วผมก็วิ่งออกทางข้างหลังดีกว่า โอเค ผมว่าผมออกดีกว่า ลูกก็หมดละ เฮ้ย ปักกี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเอาปักกี้ไปดีกว่านะครับ ที่ศูนย์วิจัยอันนี้มีคนยิงกันนะครับ คือผมไม่มีกระสุนเขียวอะ ยังไม่กล้าเข้าไปวัดอะ เดี๋ยวผมไปหาลูกปืนเขียวก่อนนะครับ ข้างหน้ามีรถจอดนะครับ ไม่เห็นคนเลย เฮ้ย airdrop เดี๋ยวผมไปเก็บ airdrop ดีกว่านะครับ ไม่รู้มีคนเก็บยัง มีคนมาเก็บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบออก เดี๋ยวผมขับรถไปเล่นเขาซ้ายมือดีกว่านะครับ เฮ้ย เฮ้ย รถปัด โอเคเลยเขานี้ผมว่าโอเคละ อยู่ในวงพอดีเลย เฮ้ย มีเสียงเครื่องบินนะครับ อ้าว ล่วง ล่วง โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมไปเก็บงานเลยนะครับ เผื่อเขามีกระสุน ไปเก็บมาแล้วนะครับ ไม่ต่างกันเลย ยาจกเหมือนกันเลย เฮ้ย มีคนขับรถ อ้าว ชน ให้ผมไม่มีกระสุนอะ ผมไม่ค่อยอยากเคาะเท่าไหร่ละ ผมขยับไปเล่นด้านหน้าดีกว่านะครับ ไปอยู่ในวงดีกว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงคนขับเครื่องบินอีกละ อือหือ ไม่โดนสักนัดเลย อ้าวเพื่อนขับวนมาแบบนี้ก็สวยดี เรียบร้อย ไม่แนะนำให้ขับเครื่องบินเล่นนะครับ ถ้าวงเล็กแบบเนี้ย ตอนนี้ก็เหลือ2ตัวแล้วนะครับ เอาโดนไปนิดนึง
Watch out!
วงบีบไปหาเขานะครับ ผมว่าผมเข้าไปหาที่เล่นก่อนดีกว่า คือผมเห็นแค่ตัวเดียวนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหน โอเคครับ ตรงนี้น่าจะเล่นได้นะ โอ้ย เจ็บ เจ็บ ปั๊มยาก่อนนะครับ อ้าว ตายเฉย ได้ที่2ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ